สวัสดีครับ อยู่กับร้านถมกุ๊กกูนะครับ วันนี้ผมเฮียถม มีนาฬิกากุ๊กกูเยอรมัน1เรือนมาให้รับชมกันนะครับ เป็นงานระบบลาน1วันนะครับ เยอรมันแท้ๆเลยนะครับ ของเพิ่งเข้าเลยนะครับ เพิ่งลงจากเครื่องมาเมื่อวานเลยนะครับผม ตัวเรือนจะเป็นงานไม้ทั้งเรือนเลยนะครับ หน้าต่างที่นกออกมาร้องก็จะเป็นไม้นะครับ หน้าปัดก็เป็นไม้ เข็มก็เป็นไม้นะครับผม โดยรวมมีการเพ้นลายน่ารักนะครับ ไม่รกจนเกินไปนะครับ ขนาดของเรือนนี้ความสูงอยู่ที่ 23 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 21 เซนติเมตรนะครับ โอเค งานเยอรมันของร้านเราจะรับประกัน 2 ปีนะครับ หลังจาก 2 ปีก็บริการฟรี ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของรุ่นนี้กันนะครับ ว่าทำงานยังไงบ้าง มีเสียงร้องยังไงบ้างนะครับ ทดสอบโดยการหมุนเข็มยาวนะครับ ระบบลาน ครึ่งชั่วโมงนกจะออกมาร้อง1ครั้งนะครับ พอครบชั่วโมงนะครับจำนวนครั้งที่นกออกมาร้องก็จะตามที่เข็มสั้นชี้นะครับ เมื่อกี้ก็คือ 6 ครั้งนะครับ ดูอีกรอบกันนะครับ โอเคครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจนาฬิกากุ๊กกูระบบลานหรือระบบควอตซ์นะครับ ที่เป็นงานเยอรมันแท้ๆนะครับ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ thomcuckoo.com นะครับ หรือจะทักไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ที่ Line แอดนะครับ @vqh3081f นะครับ หรือจะโทรมาคุยกันก็ได้นะครับ 090-225-7498 นะครับ หรือ 091-739-0996 นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ